สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Janyanan Wongjan รหัสนักศึกษา 661518 วันนี้นะคะ ดิฉันจะมาพูดความรู้เรื่อง Endocrin gland ค่ะ ประกอบรายวิชา AN 2292 ค่ะ Endocrine gland นะคะ หรือต่อมไร้ท่อ อะไรคือ endocrine นะคะ ก็คือกลุ่มของต่อมในร่างกายที่ผลิตและหลั่งฮอร์โมนเข้าสู่กระแสเลือด เพื่อควบคุมและปรับการทำงานของอวัยวะต่างๆ ของฮอร์โมนที่ผลิตโดยต่อมไร้ท่อ มีบทบาทสำคัญในการควบคุมกระบวนการต่างๆ ของร่างกาย เช่น การเจริญเติบโต การเผาผลาญพลังงาน การผลิตน้ำตาลในเลือด และการตอบสนองต่อความเครียด ต่อมไร้ท่อมีหลายชนิดค่ะ 1นะ gland นะคะ หรือเรียกว่าต่อมสมองอยู่ที่ฐานสมอง และถูกเรียกว่าต่อมหลัก เพราะมันควบคุมการทำงานของต่อมไร้ท่อต่างๆ ต่อมพิทูอิทารีนะคะ หลั่งฮอร์โมนหลายชนิด เช่น ฮอร์โมนการเจริญเติบโตหรือ growth hormone ค่ะ 2 นะคะ ฮอร์โมนการกระตุ้นการทำงานของไทรอยด์ thyroid stimulating hormone ค่ะ 3 นะคะ ฮอร์โมนเพศนะคะ Thyroid gland นะคะ หรือต่อมไทรอยด์ตั้งอยู่ที่คอและผลิตฮอร์โมนไทรอยด์ซึ่งช่วยควบคุมการเผาผลาญพลังงานในร่างกายและการเจริญเติบโตของเซลล์ ต่อมานะคะ ต่อมพาราไทรอยด์เป็นต่อมไร้ท่อขนาดเล็กที่อยู่ทางด้านหลังของต่อมไทรอยด์มีทั้งหมด 4 ต่อม ในบางคนอาจจะมีมากหรือน้อยกว่านี้เล็กน้อยนะคะ ต่อมนี้มีบทบาทสำคัญในการควบคุมสมดุลของแคลเซียมและฟอสเฟตในร่างกาย ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญต่อการทำงานของระบบประสาทกล้ามเนื้อและกระดูกค่ะ ต่อไปนะคะคือ pancreas นะคะ หรือตับอ่อนผลิตฮอร์โมนอินซูลิน ซึ่งช่วยในการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด โดยการลดระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ และกลูคากอน ซึ่งจะเพิ่มน้ำตาลในเลือดค่ะ ต่อมานะคะ ต่อมเพศ ในเพศชายนะคะ จะเรียกว่าอัณฑะ จะผลิตฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน และในเพศหญิงนะคะ จะผลิตรังไข่ รังไข่นะคะ จะผลิตฮอร์โมนเอสโตโรนและเอสโตรเจนค่ะ ขอบคุณค่ะ